มากินเล้งแกะจานยักษ์เป็นเล้งที่แบบว่าคือเขาแกะให้หมดเลยไม่มีกระดูกสักเม็ดราดข้าวมานะครับพูนพูนโคตรน่ากินเลยคุณผู้ชม เป็นเล้งราดข้าวนะคุณผู้ชมยังไม่เคยเห็นที่ไหนด้วยนะ โคตรอร่อยโอ้ยมันฟินอ่ะ โอ้โห โอ้โหราดน้ำจิ้มหวานไปยำๆแบบนี้ นี่โคตรอร่อยน็อต อันนี้น่ากินจริง อืมโคตรดี อร่อยจริง แป๊บนึง เอาแบบนี้คนก็ไม่ดูผมแล้วดิ <laughs> คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งดูนี่ครับมาม่าต้มยำหมูกรอบครับคุณผู้ชมตากล้องกูก็ไม่เว้นอ่ะ สวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food นะครับ ในวันนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเออที่พัทยาเหนือนะครับกลับมาเยี่ยมเยือนถิ่นเก่าๆของพวกเราอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับมากินเล้งแกะจานยักษ์จานละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมเป็นเล้งที่แบบว่าคือปกติเราเคยเห็นเล้งใช่ไหมที่มันจะตั้งไว้แบบเป็นกระดูกเป็นอะไรเงี้ยเขาไม่ได้แกะเนื้อมาให้แต่ร้านเนี้ยพิเศษแบบพิเศษสุดๆคือเขาแกะให้หมดเลยไม่มีกระดูกสักเม็ดราดข้าวมานะครับพูนพูนซึ่งดูในรูปแล้วเนี่ยโคตรน่ากินเลยคุณผู้ชมแล้ววันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับมาลองพิสูจน์มาลองกินกันครับว่าอร่อยจริงไหมการกินเล้งแล้วเราไม่ต้องแกะเองเนี่ยมันฟินขนาดไหนแล้ววันนี้ครับอยู่กับผมที่ร้านลิ้มต้มเลือดหมูนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อไม่เป็นการรอช้าก่อนเริ่มคลิปกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งแล้วเราไปในร้านกันคุณผู้ชมไป let's go มาครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ผมได้มาแล้วครับเมนูโคตรเยอะเลยครับตอนนี้คุณผู้ชมคือทีแรกครับคุณผู้ชมที่ผมมาร้านเนี่ยผมมาตามเมนูนี้ครับข้าวเล้งแกะคุณผู้ชมเนี่ยคือเป็นเมนูนี้อันนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุณผู้ชมเป็นเอ่อเล้งแกะมาให้เรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วเมนูที่ร้านไงคือดูสิหน้าหลังหนึ่งนี่อีกสองแล้วคือแต่ละเมนูคือโคตรน่ากินคุณผู้ชมครับ สาม สามสี่เล่มคือเมนูมันเยอะเยอะมากจนผมแบบคือถ้าเราจะมากินแค่เล้งแกะเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าแบบเสียดายไหนๆก็มาพัทยาแล้วนะคุณผู้ชมก็เลยอย่างที่เห็นครับผมทั้งโต๊ะตอนนี้ <laughs> ซึ่งเยอะมากคือตอนนี้มีประมาณสิบกว่าเมนูนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกที่เรามาร้านเนี้ยเพราะเมนูนี้ก่อนเล้งแกะเดี๋ยวเรามากินกันก่อนเลยคุณผู้ชมครับเป็นเล้งราดข้าวนะคุณผู้ชมเล้งแกะราดข้าวเอ้ยอันนี้ผมไม่เคยกินยังไม่เคยเห็นที่ไหนด้วยนะ อืม โคตรอร่อยเอ้ยมันฟินอ่ะมันไม่ต้องมานั่งแกะเองนะคุณผู้ชมครับนี่มันก็ แกะมาให้แบบนี้เนื้อนุ่มๆแบบนี้ โอ้โห คือจานหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมครับเนื้อเล้งแกะอย่างเดียวอ่ะสามร้อยกรัมเขาจะมีน้ำจิ้มให้สองแบบนะคุณผู้ชมเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวานนะครับเราลองน้ำจิ้มหวานกันไหม โอ้โหราดน้ำจิ้มหวานไปฉ่ำๆแบบนี้เป็นยังไงเอ่ย อืมนี่โคตรอร่อยน็อตอร่อยจริง ไม่ยั้งนะทีนี้มึง เติมดิ เหมาะสมที่สุดแล้วเปิดด้วยน้ำจิ้มหวาน อืมคือเนื้อเขาคุณผู้ชมโคตรนุ่มแล้วกินคู่กับพวกกระเทียมเจียวนะเจียวมาแบบหอมๆนะครับ อือหือโคตรอร่อย เกินไป อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคุณผู้ชมครับนี่ ราดซีฟู้ดลงไป ปึ๊บราดลงไปแบบนี้ อืมอ่ะเทเลยแล้วกัน ผมว่าเล้งมันต้องแบบซีฟู้ดแซ่บๆอย่างเงี้ยนะลองดูลองดู
อันนี้ขออนุญาตครับ
โอ๊ยอะไรพี่
เป็น
อะไรครับลูกพี่เดี๋ยวพี่
ต้มเลือดหมูสับจัมโบ้
อันนี้ผมสั่งไปด้วยเหรอครับ
อันนี้บอสทำมาให้ลองชิมเป็นไซส์
อ๋ออ๋อพี่ อ๋อ
ไซส์ไซส์จัมโบ้จริงๆลูกค้า request ได้ว่าจะเอากี่กรัม
เออ
อันนี้ลูกละห้าสิบกรัมครับจัมโบ้
ฮะไอหมูเนี่ยคือสั่งความใหญ่ได้
ใช่แจ้งได้
เว้ยถ้าผมขอแบบหมูชิ้น
เป็นโลเลยครึ่งโลได้อยู่
ชิ้นแบบฮะจริงเหรอพี่
ใช่ใช่แจ้งได้
ยังไม่กล้าลองเพราะว่าทั้งโต๊ะตอนนี้ <laughs> ยังไม่หมดเลยพี่ก็มาเสิร์ฟเรื่อยๆเลยนะขอบคุณมากครับพี่ แหมพี่บอสนะครับเจ้าของร้านดูแลเราดีมากคุณผู้ชมบนโต๊ะยังไม่หมดเลย <laughs> มาเดี๋ยวเรามาลองซีฟู้ดก่อนเป็นไงเนี่ย อือหือ คุณผู้ชมครับผมว่าเล้งแกะกับซีฟู้ดมันที่สุดแล้วครับ อืมจริงคุณผู้ชมอืม มันอร่อยจริงหุ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับ เล้งแซ่บ <laughs> เคยกินกันเปล่าเล้งแซ่บราดข้าวอ่ะ
ไม่เคยครับผม
อืมเนี่ยโคตรอร่อยโอ้ หมดแล้วครับหนึ่งจาน ร้อยยี่สิบโคตรเยอะเนี่ยเนี่ย เมนูอื่นหน่อยไหม มา อันนี้เป็นต้มแบบเซตเส้นจีคุณผู้ชมครับเสิร์ฟมาแบบกระทะร้อนนะครับผมแล้วก็เต้าหู้ทอดแล้วก็มีกุนเชียงราดไปดิ โอ้โห โคตรน่ากินคุณผู้ชม อืม เฮ้ยพี่เกตมาจริงคุณผู้ชมพี่เกตเข้ามาหาผมจริงพี่เกตพี่เกตสวัสดีครับพี่เฮ้ยคุณผู้ชมครับพี่เกตมาเที่ยวหาผมอ่ะเฮ้ยผมไม่คิดว่าพี่พี่เกตจะมาเนี่ย
กินว่ามีอะไรกินว่าหิวว่าแบบ
กินดิพี่เนี่ยพี่เลือกเอาเลยกินอะไรเนี่ยวันนี้วันนี้วันนี้น้องเลี้ยง
เอาน้องเอาอย่างนี้อีกประมาณสามชุดครับ มึงก็กินไปดิ
<laughs> พี่พี่ว่างเหรอวันนี้
ไม่ว่างแต่มาหาไงคิดถึง
โอ้โหคิดถึง
อุ้ย
มาคุณผู้ชมมาละรีวิวพี่เกตแล้วรีวิวเซี่ยงจี้ต่อ อืมโอ้เครื่องในดีมากคุณผู้ชม คือวันนี้ต้องบอกเลยว่านานๆทีเราจะได้กินเมนูที่แบบว่าหลากหลายนะคุณผู้ชมแล้วคือมันน่ากินทุกเมนูไง เซี่ยงจี้แบบเบิ่มๆ เซี่ยงจี้โคตรดี ดีจริง ไปอีกหนึ่งครับผมกินอะไรต่อดีอ่ะน่ากินหมดเลยกินสเต็กก่อนไหม มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองสเต็กกันครับผม คือเมนูสเต็กก็มี ข้าวก็มีสุกี้ผัดมาม่ามีหมด อร่อยมาก สเต็กเนื้อกับกระเทียมแบบจุกๆอร่อยแบบนี้ผมกินให้เกลี้ยงเลยไม่เหลืออะไรทั้งนั้น โอ้โหขอบคุณครับพี่ โอ้ยทีมงานโอ้ทำงานไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ คุณผู้ชมครับนี่เป็นสุกี้ผัดหมูกรอบนะครับผม สุกี้หมูกรอบคุณผู้ชมครับ อร่อยเกิน ไม่ได้นะ จะอร่อยทุกเมนูไม่ได้นะ อร่อยทุกเมนูไม่ได้นะ เพราะว่าปกติเคยไปกินโรนินนะคุณผู้ชมยังไม่ได้อร่อยทุกเมนูเลย
ไม่ต้องมาพาดพิงร้านกู
<laughs>
กูฟ้องนะ
พี่มานั่งตรงนี้ผมจะเอาพี่
กูฟ้องนะ ช่วงนี้กูอยากฟ้องกูชอบ พี่สั่งของอร่อยมาให้กิน
ไปครับกูว่าอันนี้แหละอือหือคุณผู้ชมอันนี้ผมว่า damage โคตรแรงหมูกรอบผงกะหรี่ปะ <coughs> หมูกรอบผัดกะหรี่อันนี้น่ากินจริง อืมอันนี้นะกับข้าวสวยร้อนๆนะ โห อืมโคตรดี อร่อยจริง เฮ้ยหมูกรอบเนี่ยหมูกรอบอันนี้น่าทำจานยักษ์เนาะ เฮ้ยฮันแน่ฮันแน่เอาแล้วคุณผู้ชมว้าวแล้วเฮ้ยจานนี้น่าทำจานยักษ์จริง ผมว่าอร่อยอ่ะ กินเยอะกว่าเดิมอีกใช่ไหมพี่ แล้วหล่อกว่าเดิมด้วยไหม เฮ้ย ผมถามมึงผมแต่เขาโยงเข้าตัวเขาเองอะคุณผู้ชมคิดดูดิมาคุณผู้ชมข้าวหมูแดงครับอือช่ำๆ ไปครับ หวานหอม อร่อยมาก อันนี้เป็นผัดผักบุ้งหมูกรอบนะคุณผู้ชมครับผัดผักบุ้งร้านเขา ดีมาก อือหือ อร่อยมากเค็มๆมันๆนะครับผมหอมเต้าเจี้ยวแล้วก็รสชาติเผ็ดกลางๆนะ เหมือนกินมีหยกหมูกรอบอะคุณผู้ชมครับ <laughs> คือผมมาก็เคยอยู่พัทยามาก่อนประมาณปีหนึ่งนะคุณผู้ชมแล้วก็ ร้านเนี้ยไม่เคยมาได้ไงก็ไม่ไม่เคยเห็น เข้ามาเก็บภาพไว้ครับ แบบว่าเก็บไว้ไงว่าแบบมึงกินแล้วมึงไม่จ่ายนะอะไรเงี้ย <laughs> สุดยอดพี่อร่อยทุกอันเราได้เยอะด้วยไม่เหมาะมากินคนเดียวเหมาะมากินเป็นครอบครัวนะครับ กินนี่ไหม อันนี้โคตรเยอะหม้อไฟมาม่าคุณผู้ชม อือหือแบบนี้นะคุณผู้ชม แล้วคือร้อนมาก แป๊บนึง เอาแบบนี้คนก็ไม่ดูผมแล้วดิ <laughs> มาม่าของผมก็ก็จบแล้วดิจังหวะนี้คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งดูนี่ครับมาม่าต้มยำหมูกรอบครับคุณผู้ชมตากล้องกูก็ไม่เว้นอ่ะ อืมอร่อยมากมีหมูสับแบบเป็นก้อนคุณผู้ชมแล้วหมูกรอบนะมีเห็ดมีไข่ครับผม เราก็บอกมันว่ามันเยอะตลอดอะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากินอะแล้วสุดท้ายเป็นยังไง
หมด
<laughs> หมดไม่แต่เราพูดในมุมมองของแบบคนปกติไงคุณผู้ชมคือมันเยอะจริงๆครับ
อ่า
อืม เมื่อกี้เห็นเขาคีบตุ๊กตาแล้วอยากได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทริคการคีบตุ๊กตาคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าผมคีบตุ๊กตาเก่งมากจริงๆผมมีวิธีแบบให้ได้ตุ๊กตาโดยที่แบบเราใช้เงินน้อยมาก
อืม อ่า
แล้วได้ทุกช็อตได้ทุกตัวเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนเดี๋ยวขอกินก่อน
จัดไป
อืม
กว่าจะหมดอันนี้
กว่าจะหมด ร้อนด้วยคุณผู้ชม ต่อไปครับคุณผู้ชมข้าวผัดสเต็กเนื้อนะครับผม top ด้วยไข่แดงดอง นะครับผม โอ้โหเมนูนี้ก็โคตรน่ากิน ข้าวผัดโคตรดี นี่ต่อไข่แดงให้ดู จังหวะนี้ ตักกับข้าวนะครับผม อร่อยมาก โคตรอร่อยคุณผู้ชมโอ้โห เนื้อแบบเบิ่มๆ มันหอมแบบข้าวผัดหอมเนื้อหอมกระทะหอมแก้มด้วยได้ไหม
เฮ้ย ออนใครเนี่ย
<laughs> อ้อนมึงนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> มาคุณผู้ชมต่อไปครับอันนี้เป็นข้าวอบหม้อดินนะครับผมข้าวอบหม้อดินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคุณผู้ชมครับ กุนเชียงนะราดซีฟู้ดเข้าไปแบบนี้นะครับผมโอ้ยแต่ที่นี่คุณผู้ชมน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาดีมากนะคืออร่อยแบบ เจาะไข่แดงทีนึงอือหือ อร่อยอุ้ยล่างๆไม่ได้แห้งเลยคุณผู้ชมมันจะฉ่ำๆมันจะเหมือนมีน้ำซุปคลุกคลิกอยู่ข้างล่างนะครับผม โอ้ยขอบคุณครับคนสวยขอบคุณครับ คนสวยมาอีกมาอีกมาด้านนี้คุณผู้ชมอยากเห็นนานๆ ปึ๊บนานพอยังคุณผู้ชมนานพอยังนานพอยัง <laughs> นานพอนะโอเคให้ดูแค่นี้แหละเดี๋ยวไอ้น็อตมันด่าผม <laughs> โอ้โหอร่อยอ่ะ กินมาเนี่ยอร่อยทุกอันจริง อืม ลองดิอืม เบิ่มเบิ่มชิ้นใหญ่ๆนะครับผม อือชิ้นห้าสิบกรัมเหรอ
ใช่
นุ่มมากนะ เนี่ย อืม ไม่อยากไปจากที่นี่เลยอ่ะอยากอยู่พัทยาตลอดไปได้ไหม
ถามเขายัง
ไม่ได้ไม่ได้ แฟนเราอยู่ชลบุรี
โอ้โห
<laughs> นี่หมูกรอบคั่วพริกเกลือคุณผู้ชม เป็นหมูกรอบแบบผัดมาแบบแห้งๆนะคุณผู้ชม ว้าว มา อ่าหมดนี่ครับผสมแบบนี้ไปนะคุณผู้ชม ลูกอร่อย หมูกรอบคั่วพริกเกลือคุณผู้ชมหมูกรอบจะแห้งๆกรอบๆเลยจะมีรสชาติเผ็ดเค็มหอมพริกมากนะครับผม อืม โคตรดีอ่ะ ปกติหมูกรอบคั่วพริกเกลือผมจะกินเป็นหมูกรอบแบบชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยอ่าแต่อันเนี้ยครั้งแรกนะที่กินแบบเป็นชิ้นแห้งๆแบบนี้แล้วอร่อยนะเหมือนกากหมูเลย อืม เนื้อย่าง เนื้อย่างก็มีครับ เห็นเนื้อย่างแล้วอยากไปยืนกินเนื้อย่างเลยเราเคยทำคลิปเอ่อยืนกินหมูปิ้งแล้วแต่ว่ายืนกินเนื้อย่างยังไม่เคยเฮ้ยสปอนเซอร์เข้าได้นะครับคุณผู้ชมใครมีเปิดร้านเนื้อย่างอยู่ยินดีนะครับผม
ใช่ อืม
<laughs> อืม ต่อไปครับคุณผู้ชมมาม่าผัดหมูกรอบเด็กๆต้องชอบนะครับเพราะว่าน้องแนทเองก็ชอบ
ลงเลย
<laughs> ฟินน่ะมีแบบผัดขี้เมาก็มีนะแต่ผมสั่งแบบธรรมดามานะครับ แบบนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคุณผู้ชมครับหมูกรอบแบบสองแถวอะ เยอะมาก ต่อไปคุณผู้ชมครับเป็นข้าวผัดเนื้อลูกเต๋านะครับผมราดจิ้มไป อืม ร้องไห้ได้ไหม
ทำไมฮะ
อิ่ม <laughs> อืมอร่อย
นึกว่าอร่อย
มาอร่อยมากนะคุณผู้ชม ยิ่งจังหวะที่แบบกินกับไข่แดงเค็มที่เขาดองมาคุณผู้ชม อ่ะ อิ่มอิ่ม <laughs> อืมวันนี้เยอะมากอาหารเยอะมากคุณผู้ชมเยอะและหลากหลายสุดๆนะครับ อืม อันนี้เขาไม่ได้มีขายใช่ไหมอันนี้เขาทำให้ให้เราเฉย
อ่า ออนไลน์มีขาย
ไม่ขายอะไรหรออืม คำสุดท้ายแบบเบิ่ม
อะไรอะไรอ่ะ
ๆอะไร
จานนู้นไง
อื
โอ้ย
ม อืมและก็มาถึงจานสุดท้าย
เออ
เมนูพระเอกของเรานะครับในวันนี้ที่แบบว่านำพาให้เราได้มาพัทยา
ถูกต้อง
ผมมาเพราะเมนูนี้จริงๆคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้กินไปจานเดียวแล้วที่เหลือก็ไปมั่วเมนูอื่นหมดเลยเพราะว่าเฮ้ยมันน่ากินทุกเมนูจริงๆนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็อยากให้น็อตได้ลองกินนะคุณผู้ชมครับคือแบบว่าน็อตอันเนี้ย
อ่ะ เลือด
ดีมากดีมากเว้ยเป็นเอาช้อนส้อม
โอ้
ผมอยากให้น็อตได้ลอง
รักกันทันทีเลย
เล้งแกะที่แบบว่าเราไม่ต้องแกะเอง
ใช่
ว่ามันฟินขนาดไหน
อิ่มปุ๊บรักปั๊บ
หาพี่บอสพี่บอสอยู่ไหนอะพี่บอสพี่เชิญครับพี่เชิญเชิญเชิญพี่สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะให้พี่บอสเอ่อทำการฝากร้านให้คุณผู้ชมหน่อยครับว่าสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวพัทยาเอ่ออยากมาลองกินนะครับร้านนี้ก็บอกเลยว่าอร่อยอันนี้ส่วนตัวผมนะบอกเลยว่าอร่อยแล้วก็คุ้มค่าได้โคตรเยอะพี่
ขอบพระคุณครับ
ทำไมพี่ถึงทำเยอะอะ
เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเนาะเป็นคนประเภทนั้นเนาะ
อ๋อ เอ้ยอ๋อพี่เป็นคนกินเยอะอ่าก็เลย
ใช่ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าหลายๆบางทีมันให้มันกระจุกกระจิกเรารู้สึกว่าเราให้ที่เราแบบกินแล้วอิ่มไปเลย จุก
<laughs> อิ่มจริงคุณผู้ชมอันนี้จุกจริงแล้วก็เดี๋ยวพี่บอสฝากร้านได้เลยครับพี่
ๆได้ครับอ๋อก็ร้านบอสอยู่ตรงพัทยาเหนือนะครับเลยแมคโครพัทยาเหนือสองร้อยเมตรจอดรถได้เลยขาวแดงหน้าร้านจอดได้ในซอยจอดได้นะครับ
ครับ อะไรนะพี่พูดว่าขาวแดงจอดได้
ร้านเปิด ขาวแดงขาวแดงจอดได้เขาอนุโลมเขาใช่เขาอนุโลม
จริงเหรอพี่ กลางถนนจอดได้ปะเกาะกลางอะไรเงี้ยเกาะกลางเลยได้ปะ
ก็จอดก็ ก็ ก็ก็ได้ก็ได้ก็
ก็ได้
ก็มีคนจอดบางทีก็มีจอดแล้วก็วิ่งลง
อ๋อ อ๋อบางทีก็มีจอดนะ
หาได้อยู่เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำก่อน
ไม่ได้แวะกินไม่ได้แวะเที่ยวแวะเยี่ยวก็ยังดีนะครับ
ก็ยังดีก็ยังดีถือว่าคิดถึงกัน
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงพี่
ร้านบอสเปิดเจ็ดโมงถึงเที่ยงคืนครับ
เปิดทุกวันไหมครับ
ทุกวันไม่มีวันหยุดครับ
อืมโอเคก็สำหรับลิงก์แฟนเพจร้านนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่หน้าจอตรงนี้ก็เรียนเชิญนะคุณผู้ชมลองมาแวะทานกันได้ใครมาเที่ยวพัทยานะก็มาครับผมก็อยู่เนี่ยพัทยาเหนือทะเลสวยแล้วก็เจ้าของร้านก็หล่อครับแต่ว่าผมหล่อกว่าแค่นั้นเอง
ยาวๆ
เฮ้ยไม่ยอม
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมีอีกเรื่องนึงนี่เดี๋ยวไม่ได้เลยวันนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชมทุกคนไงคีบตุ๊กตาไงเทคนิคคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้บางทีเราไปคีบตุ๊กตาอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณผู้ชมบางทีมันมันคีบยากอะไรอย่างเงี้ยหัวคีบมันไม่ดีผมมีวิธีที่แบบว่ามันง่ายกว่านั้นแล้วได้ชัวร์ด้วยวันนี้ผมจะเอาให้คุณผู้ชมดูสี่ตัว
กี่ตัว
สี่ตัวพี่บอสพี่ผมยืมกุญแจหน่อยพี่
ได้ได้นี่ฮะอันนี้อะไร
นี่คุณผู้ชม ง่ายๆครับคุณผู้ชมคือแบบพี่บอสพี่อันนี้คือผมแบบผมหยิบได้เลยใช่ไหมพี่
หยิบได้เลยครับหยิบได้เลยส่วนใหญ่ลูกค้าก็หยิบเลย
อ่าก็ เนี่ยคุณผู้ชมเราก็แบบหนึ่งตัวนะครับผมมีเนยนะครับมีเนยสองอ่าสามนะครับผมอ่าเนี่ยคุณผู้ชมวิธีเวลาเราเล่นตู้คีบยังไงให้แบบได้ตุ๊กตาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่ต้องเสียเงิน คือแค่เรารู้จักเจ้าของร้าน แค่นั้นเองคุณผู้ชมนี่
ครับง่าย
นี่ครับเรารู้จักเจ้าของร้านง่ายไหมนี่นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องหยอดเล่นโอ้ยอะไรหัวระเบิดโอ้ยแม่อะไรซะละนี่แบบนี้นะครับเฮ้ยขอบคุณพี่บอลมากเลยครับ
เออนะครับ
ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่เทปหน้านะจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยกินแหลงไหนไงต่อฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีนะครับขอบคุณมากนะครับพี่บอลขอบคุณมากครับ
ยินดีครับขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมเป็นไงน่ารักไหม
เรียกปนอะไรเงี้ย
ต้มเลือดเสี่ยงจีเหรอใช่เหรอ เจ็ดเสี่ยงจีจ้าจ๋าจูจีจีจ๋า ทีแรกไม่คิดนะครับวันนี้ผมจะได้เจอพี่เกตเพราะว่าปกติเขาเขาไม่มานะครับเขาอยู่กับสาวๆของเขาอะแบบ เขาไม่ค่อยว่างมาหาผมหรอก ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเป็นไงเป็นไงเป็นไงค่าถ่ายรูป <laughs> มารีวิวอาหารกลับไปพร้อมตุ๊กตา <laughs> น่ารักที่สุด